เปลี่ยนพุงให้กลายเป็นขุมพลัง 5 สุดยอดเสบียง ติดเทอร์โบ จุลินทรีย์ตัวดีที่คุณต้องกินวันนี้ ถ้าผมบอกว่า มีวิธีที่ทำให้คุณสมองใสขึ้น ผิวพรรณเด็กลงและพุงยุบได้ภายใน 7 วัน โดยไม่ต้องออกกำลังกายหนักๆเลยแม้แต่นาทีเดียวคุณจะเชื่อไหม ความลับนี้ไม่ได้อยู่ที่อย่าลดน้ำหนักแต่อยู่ที่การเลือกข้าง ครับ ในท้องของคุณมีสงครามเกิดขึ้นตลอด 24 ชั่วโมง ระหว่างแบคทีเรียตัวร้ายที่ทำให้คุณหิวน้ำตาลและแบคทีเรียตัวดีที่ช่วยเผาผลาญไขมันและผลิตฮอร์โมนความสุขวันนี้ผมไม่ได้มาสอนคุณกินคลีนแต่ มอจะมาสอนคุณ ติดสินบน กองทัพตัวดีด้วย 5 สุดยอดอาหารที่พวกมันเห็นแล้วต้องยอมตายถวายหัวให้คุณ ถ้าคุณกินถูกทางร่างกายคุณจะกลายเป็นเครื่องจักรที่ทำงานสมบูรณ์แบบที่สุดเท่าที่เคยเป็นมา ภาคที่ 1 การส่งกำลังพลหนุนอันดับที่ 1 และ 2 คือการส่งทหารฝีมือดี ลงไปยึดพื้นที่ครับนั่นคือโยเกิร์ตและกิมจิ แต่ฟังให้ดีนะครับ ไม่ใช่โยเกิร์ตทุกถ้วยจะช่วยคุณได้ ถ้าคุณเลือกแบบที่น้ำตาลสูงปรี๊ดคุณกำลังส่งเสบียงให้ศัตรูครับสิ่งที่คุณต้องมองหาคือคำว่า Live Cultures หรือจุลินทรีย์ที่มีชีวิต มันคือการส่งกองหนุนนับล้านตัวลงไปรบแทนคุณ ส่วนกิมจิหรือซาวเคราผักดองฝรั่ง คือสุดยอดอาวุธ เพราะมันมีทั้งจุลินทรีย์และกากใยที่ถูกหมัก จนได้ที่แต่คุณรู้ไหมครับ ต่อให้ส่งทหารลงไปเก่งแค่ไหน ถ้าคุณไม่ให้ข้าวให้น้ำพวกมันทหารพวกนี้จะอดตายใน 24 ชั่วโมง แล้วอะไรคือบุฟเฟ่ระดับ 5 ดาว ที่พวกมันโหยหา ไปดูอันดับที่ 3 กันครับภาคที่ 2 บุฟเฟ่ของเหล่ายอดฝีมืออันดับที่ 3 คือกล้วยน้ำว้า โดยเฉพาะลูกที่ยังอมเขียว นิดๆครับ นี่คือความลับที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ เพราะกล้วยที่ยังไม่สุกจัดจะมีแป้งที่ย่อยยาก resistant starch ซึ่งร่างกายเราย่อยไม่ได้ แต่มันจะวิ่งตรงไปถึงลำไส้ใหญ่เพื่อเป็นอาหารชั้นยอดของแบคทีเรียตัวดี ตามมาด้วยอันดับที่ 4 คือกระเท นิยมและหอมหัวใหญ่ สองสิ่งนี้คือ ปุ๋ยเร่งด่วน ครับ พวกมันมีสารอินูลินที่แบคทีเรียตัวดีชอบมาก ยิ่งคุณกินเข้าไปพวกมันจะยิ่งขยายพันธุ์เร็วขึ้นเป็นเท่าตัว เหมือนคุณเปิดโรงงานผลิตภูมิคุ้มกันในท้องตัวเองเลยทีเดียวถึงตรงนี้คุณอาจจะคิดว่ามีแต่ของรสชาติแปลกๆ แต่คุณจะเชื่อไหมว่า ขนมหวาน บางอย่างคืออาวุธลับที่ช่วยบำรุงหัวใจและลำไส้คุณได้พร้อมกัน และนั่นคืออันดับสุดท้ายที่ทุกคนรอคอย ภาคที่ 3 อาวุธลับรสหวานอันดับที่ 5 คือดาร์กช็อกโกแลตครับ ใช่ครับฟังไม่ผิดแบคทีเรียตัวดีของคุณก็ชอบของหวานเหมือนกัน แต่ต้องเป็นโกโก้แท้ 70% ขึ้นไปเท่านั้นนะ เพราะในนั้นมีสารโพลีฟีนอล นี่แบคทีเรียจะช่วยย่อยจนกลายเป็นสารต้านการอักเสบที่ทำให้คุณดูอ่อนเยาว์และอารมณ์ดีตลอดวัน แต่วิธีการกินก็สำคัญครับ อย่าโหมกินทุกอย่างพร้อมกันในมื้อเดียว เพราะถ้ากองทัพแบคทีเรียตื่นตัวเกินไป คุณจะท้องอืดและแน่นท้องได้วิธีที่ถูกต้องคือค่อยๆ เพิ่มเข้าไปในมื้ออาหารทีละนิดให้ร่างกายและเพื่อนตัวจิ๋วของคุณค่อยๆ ปรับตัวเข้าหากันผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่สรุปง่ายๆครับ การดูแลสุขภาพไม่ใช่เรื่องของการอด แต่คือเรื่องของการเลือกส่งเสบียง เมื่อไหร่ที่คุณดูแลแบคทีเรียตัวดี พวกมันจะตอบแทนคุณด้วยพลังงานที่เหลือเฟือ สมองที่เฉียบคมและความรู้สึกมีความสุขอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน จำไว้ครับว่า ทุกคำที่คุณกลืนลงไป คุณกำลังเลือกว่าจะสร้าง กองทัพ หรือสร้างศัตรู ให้ตัวเองเริ่มต้นตั้งแต่มื้อถัดไปเลยนะครับ ถ้าคลิปนี้ทำให้คุณอยากหันมาดูแล เพื่อนในท้องมากขึ้นฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดความลับของร่างกายที่เปลี่ยนชีวิตคุณได้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสุขภาพดีเริ่มต้นที่ช้อนของคุณครับ